โอ้ย
อุ้ยดีใจพี่เอกกี้ปกตินะ ไม่เคยได้ดอกกุหลาบเลยได้แต่ดอกไม้จันทร์ตลอด เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ดอกไม้
ก็ถือ โอกาสดีเราไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์อะไรกันแบบนี้มานานมากแล้วหลังจากที่งานเยอะๆก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำอะไรที่แบบ เป็นแบบนี้บ้าง
นี่แหวนค่ะ
ถาทำอะไรบอกเลย
อ๋อไม่ใช่คิวค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่รัก
ก็
โอ้ยอิจฉาน่ารัก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่รัก
นี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริง
ถาอยากบอกอะไรพี่เป๊กกี้
ก็สัญญาว่าจะดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า
ซึ่งไม่อีกกี่ปีแล้ว
ขอให้เรารักกันไปนานๆนะครับ
โอ๊
ขอบคุณมาก
ย
ขอบคุณมาก
แต่งไหมแต่งไหม
แต่งแน่นอนครับ
อ้าย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก คือ